ครับสวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มาตามผึ้งมิ้มอีกแล้วครับผม นี่มาเจออีกรังหนึ่งครับ เจอหนึ่งรังหนึ่งแล้วครับนี่ อาจจะย้อนแสงเนาะอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนาะ นี่แหละอยู่กลางกล้องนี่แหละครับเดี๋ยว รังก็ไม่ใหญ่เท่าไรแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยครับผม ครับก็ลงต้นมาเลยครับน้ำหวานก็ มีนิดหน่อยครับปิดตาพอได้ครับผม รังก็ พอได้ครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ ครับเดินมาก็มาเจออีกครับผม รังหนึ่งครับ งามพอสมควรครับนี่ โอ้ อยู่กับต้นตีนเป็ดหรือเปล่าโอ้แต่ว่าแม่รู้สึกว่าจะ ขยับครับ มันถูกฝนเนาะ มันถูกฝนมันเชยดุครับมันเลย เชิงกีดุครับผมรังมันครับ มันเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวผม โดนคนก่อนครับ ครับ จุดเรียบร้อยแล้วครับ ขยับใช่ไหม โอ้จุดยืดพอดีพอดีเลย โดนคนแล้วครับ โดนคนแล้ว ตรงนี้ต้องขออนุญาตใช้สองดอกนะครับเนาะ ฝนถูกเอ พึ่งถูกฝน มันจะเชิญไปดูครับผม ขนาดถูกฝนมันยังไม่ฮดเลยเนี่ยไม่ค่อยฮดเท่าไรเลย หวานเป็นยังไง บินก้านเลย อ่ะ เกาะไว้ เกาะไว้เกาะไว้ อ่ะ พอกระเทินครับพอกระเทินอยู่อะ โอ้ย โอ้กระเทือน ฝนเนี่ยขึ้น ครับ ได้มาแล้วครับนี่ รัง ก็สวยพอสมควรครับหัวน้ำหวานครับดู พอได้อยู่ครับ ปิดตาสวยอยู่รังก็สวย แต่ว่าผึ้งรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าผึ้งจะ รังขาดง่ายๆเนาะ ผมก็งงคือกันอ่ะโอเคครับเก็บครับผม ครับมาเจอรังที่สามครับผมนี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็รังไม่ใหญ่เท่าไรครับก็พอโอเคครับผม อ่ะลุยกันเลยครับฝนก็ทำท่าจะตกละ ตอนเอาอาจจะไม่ถ่ายให้ดูเนาะครับเนาะเดี๋ยว ฝนจะตกใส่มามืดตึบเลยครับ ก็ไม่ทันครับ เดี๋ยวมา ถ่ายตอนเอาลงมาแล้วเนาะโอเคครับผม ครับโอ้ย คอนครับผมคอนต้นอีกแล้วครับท่าน สวยไหมล่ะ อืม โอ้ทำไมแข็งแท้ มีนอนแข็งแท้ เอ้ย โอ้โอ้ทับคอทับคอ นี่ครับ ได้ออกมาแล้วครับผมนี่ ครับผม รังสวยครับ รังสวย หัวน้ำก็โอเคครับ นี่ รังที่สามโอ้นั่น โอ้ยจะกระไอเว้ย อ่ะโอเคครับเก็บครับ ครับเดินมาก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผม ก็ใหญ่พอสมควรครับรังนี้ รังดีๆกำลังงามๆครับนี่ เสียงลมได้ยินเสียงลมไหมครับฟ้าก็มืดครับผม ดูฟ้าดูมืดตึบเลยครับ เออ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมรีบนะครับผมลมแรงแล้วครับ ฟังเสียงดู ครับ ได้มาอีกแล้วครับรังหนึ่งครับรังที่สี่ครับวันนี้ของวันนี้ครับรังที่สี่นี่ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับรัง ไม่มีถอดครับรังขาวสวยครับ ดู น้ำหวาน ปิดตาครับสวยงามมากเลยครับ แต่ว่าทำไมวันนี้สังเกตดูว่าผมเอาผึ้งมาเลยทำไมรังต้องขาดออกจากรัง จากหัวครับ ทุกรังเลยเด้ขนาดเอาง่ายๆก็ขาด งงเหมือนกันครับหรือว่ามันเป็นกับอากาศร้อน อาจจะมีส่วนครับถ้าอากาศร้อนปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะอาจจะละลายหรือรับน้ำหนักไม่ไหวมันอาจจะขาดครับ อ่ะโอเคครับ เก็บครับผมรังที่สี่ ลุยกันต่อครับ ครับ มาเจอรังที่ห้าครับผม หย่อนแสงนิดนึงนะครับผม ใหญ่พอสมควรครับอืม รังที่ห้าของวันนี้ครับ ที่แรกดูคือฝนจะตก อ่ะมีเมฆไปหมดเลยครับผม แล้วต้องอ้อมไปฝั่งนู้นเนาะไปเอาฝั่งนู้น ไปได้ไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับผม โอ้ แดดส่องใบไม้ร่วงครับ ไป จัดการเลยครับผม มาดมควันกันเลยครับ โอ้เหมือนโหดเลยครับผม เหมือนโหดมากเลยครับ อ่า สอดกล้องดีๆครับ มาดู นี่ครับ นึกว่าครับมันอยู่กลางเทียดได้ครับผม รังก็สวยครับแต่น้ำหวานยังมองไม่เห็นครับผม เอา โอเคเอาอย่างล้นก่อนครับ เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะ ครับผม ครับเกี่ยวแม่เลยครับผม อืม ดูครับดูดู โอ้โห บกบกบกเลย บินชนครับแต่ว่าไม่เข้าครับผม โอเคครับผม ไป ออกครับ ครับก็ ผลงานวันนี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณห้าลังเนี่ยแหละครับผม ห้าหรือหกจำไม่ค่อยได้ครับอยู่ประมาณห้าหกลังนี่แหละครับ อยู่ใต้ดาเนาะ ถือว่าสวยงามครับผม โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับกบพาลุยครับผม โอเค